มีปลาเนื้ออ่อนนก มีปลาไหล มีหมูป่า ก็มีเนื้อทอด กบทอด ผัดเผ็ด ผัดขี้เมา ต้มยำปลาคัง ฉู่ฉี่ปลาคัง ปลาคังผัดฉ่า แกงป่า
อืม ขายดีแค่ไหนอะป้า
ขายดีแค่ไหนคือเมื่อเช้ายังไม่ถึงเวลาเปิดเลยลูกค้าก็โทรมาแล้ว จะเข้ามากินอะไรเงี้ยเลยก็บอกเข้ามาเลยก็บอกแป๊บนะอย่างเงี้ยบางทีคนเยอะเขาก็รู้ลูกค้านะ
ค่ะ คือป้าจูทำคนเดียว
จ้ะทำคนเดียวหมดทุกอย่าง อร่อยมากเขาบอกงี้ไม่เสียแรงเข้ามาอะไรเงี้ยก็ชื่นใจอะนะเขาว่ากินหมดเกลี้ยงทุกอย่างอะ
ชื่นใจ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl ค่ะพี่ก้อยนะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่ในกรมชลประทานจังหวัด Nonthaburi ค่ะถ้าเข้าจากถนน Tiwanon ขับรถเข้ามาเรื่อยๆจนสุดเลยนะคะค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกันค่ะตอนนี้นะคะพี่ก้อยยืนอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าชุมชนบ้านพักพนักงานค่ะสำหรับร้านที่จะมากินวันนี้นะคะมีคนน่ะมากระซิบพี่ก้อยบอกว่าพี่ก้อยเคยเข้ามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเต่าแล้วใช่ไหมแต่พี่ก้อยเลยไปร้านหนึ่งซึ่งเด็ดมากๆแต่ว่าเขาจะขายอะไรเดี๋ยวไปคุยกับเขาพร้อมๆกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ให้พี่ก้อยนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะพูดคุยทักทายสร้างบรรยากาศดีๆในคอมเมนต์ได้เลยนะคะไปพร้อมกันค่ะไปค่ะ
ได้ยิน
ป้าค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อจู
ป้าจูก้อยขออนุญาตเรียกป้าจูนะจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ
ร้านป้าจูชื่อร้านเต็มๆว่าอะไรป้าจู
ก็ป้าจู
ป้าจูเจ๊จู
จ้ะ
ร้านอาหารตามสั่ง
จ้ะ
ต้องมีคำว่ากรมชลประทานด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ
ร้านป้าจูเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด10 โมง
ค่ะปิดกี่โมงคะ
ปิด3 ทุ่ม
อ๋อป้าจูมีวันหยุดไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ป้าจูเปิดทุกวัน
จ้ะ
ร้านป้าจูเนี่ยคือเป็นอาหารตามสั่งประเภทไหนเหรอ
ประเภท
ค่ะ
อาหารป่านะ
ค่ะอาหารป่า
มีปลาคัง มีปลาเนื้ออ่อน นก มีกบ มีปลาไหล มีหมูป่าก็
โอ้เยอะเนอะป้าแล้วป้ามีพวกไก่หมูเนื้อ
จ้ะ มี ปกติ หมูไก่เนื้อปกติกุ้งหมึกอะไรเงี้ยแบบราดข้าวนะ
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
แบบง่ายๆก็มีกะเพราหมูกะเพราเนื้อกะเพราไก่กุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ยมันก็มีทุกอย่าง
ค่ะ เออ ค่ะแล้วก็มีเป็นพวกแบบว่าอาหารป่าใช่ไหมคะอันนี้คือแบบจุดเด่นของป้าจูเลยใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะก็มีเนื้อทอดกบทอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตามเมนูอะนะ
อ๋อตามเมนูเลยแล้วป้าจูขายอาหารเริ่มต้นจานที่เท่าไหร่คะ
ขาย50 บาท ถ้ามีไข่ดาวด้วยก็60
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ถ้าเป็นนกกบปลาไหลอย่างงี้ก็60ถ้ามีไข่ดาวด้วยก็70จ้ะ
แล้วในแต่ละวันมันมีเหมือนกันไหมคะป้า
ก็มีเหมือนกันอะนะ
ค่ะอืม
ส่วนใหญ่วัตถุดิบพวกเนี้ยครับเอามาทำเป็นเมนูอะไรอะครับที่เป็นพวกปลาคังอะไรพวกเนี้ย
ก็บางคนเขาก็กินแบบต้มยำปลาคัง ฉู่ฉี่ปลาคัง ปลาคังผัดฉ่า แล้วแต่แบบคนจะกินอ่ะ
ค่ะ
ก็ใช้ได้หมดอ่ะนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนกเนี้ยครับมาทำอะไรอะครับ
นกก็ผัดเผ็ด ผัดขี้เมา แกงป่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ทำได้ทุกอย่างอ่ะ
คือเน้นแซ่บๆเลยเหรอคะไออาหารป่าพวกนี้เอามาทำจืดๆได้ไหมคะ <laughs> ก้อยสงสัยมานานแล้ว
จ้ะ ไม่ได้ ก็ได้ แต่เราก็
ไม่ใส่พริกอะไรอย่างเงี้ย
ใส่พริกน้อยๆอะไรเงี้ย บางคนเขาไม่กินเผ็ดเขาจะบอกว่า
อ๋อ ใช่ ค่ะ
ไม่เอาเผ็ดมาก เผ็ดกลางๆอะไรเงี้ย
เออ
จะไม่เผ็ดซะเลยมันก็ไม่อร่อยนะ
อืม อ๋อค่ะ ร้านของป้าจูนี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
40 กว่าปีแล้ว
อ๋อป้าจูอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกเลยเหรอคะแล้วป้าจูทำอาหารเป็นได้ยังไงอ่ะ
จ้ะ จ้ะ ก็แบบที่บ้านจะทำกับข้าวกินเองไงไม่ได้ซื้อกับข้าวสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านชอบทำกับข้าว
อ๋อ เป็นคนกรุงเทพไหมคะ
คนนครสวรรค์แฟนมาทำงานอยู่ที่นี่พ่อแม่ก็ทำงานอยู่ที่นี่ไงจ้ะ
ค่ะ อยู่ในกรมชลประทานเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ใช่ไหมคะพอจะจำได้ไหมคะย้อนหลังไป40ปีป้าบอกขาย40ปีวันแรกที่ป้ามาเปิดตรงเพิงตรงเนี้ยขายเป็นยังไงบ้างคะ
จ้ะ ก็ขายดีคนก็เยอะเราก็ยังกลัวว่าจะขายได้ไหมเนาะเราก็ไม่ค่อยรู้จักใครอยู่นี่นานก็จริงแต่แบบไม่ค่อยได้คุยกับใครเช้าก็ไปทำงานเย็นก็กลับ
อ่า อ๋อ ค่ะแล้วคนส่วนใหญ่ที่มากินร้านป้าจูเนี่ยเป็นใครมาจากไหนล่ะคะ
ทั่วเลยมันก็มีคนไกลๆมาเยอะแยะเลยอ่ะแต่คนในนี้มันก็กินกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วอะนะ
แล้วช่วงเที่ยงนี้โต๊ะหลายโต๊ะมากเลยก็เห็นเต็มไหมจ๊ะป้า
มา จ้ะ มันก็เต็มอะนะ
ขายดีไหมคะ
ก็ขายดีอะนะ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างขายดีแค่ไหนอะป้า
ขายดีแค่ไหนคือเมื่อเช้ายังไม่ถึงเวลาเปิดเลยลูกค้าก็โทรมาแล้วจะเข้ามากินอะไรเงี้ยเลยก็บอกเข้ามาเลยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
เห็นป้าบอกเมื่อวานบอกว่าคนมาแต่ร้านยังไม่เปิดเลยครับ
ยังไม่เปิดเลยอะ
รอนานไหมคะ
ร้อน <laughs> ก็ถ้าเกิดนานหน่อยก็จะบอกว่าแป๊บนะอะไรเงี้ย
ถ้าคนมากินเนี่ย แต่อร่อยแน่นอน <laughs> มาครบหมดแล้วนะคะมากินข้าวเช้ากันค่ะต้องรีบมากินเลยแต่เช้าเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะแน่นร้านเลยค่ะเดี๋ยวมาดูนะพี่ก้อยสั่งอะไรบ้างนะคะจานแรกค่ะนกกระทาผัดขี้เมา120 บาทนะคะ สีสันไม่ต้องแต่ง Photoshop เลย จานที่2นะคะเมนูขายดีของเขาเลยคือกบทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ120 บาทค่ะ แล้วก็จานนี้อยากกินมากๆเลยเมนูขายดีอีกหนึ่งจานของเขานะคะเนื้อแดดเดียวทอด120 บาทค่ะ อันนี้พี่ก้อยเป็นคนเลือกเองปลาเนื้ออ่อนราดพริกค่ะ120 บาทนะคะต้มยำปลาคังนะคะ120 บาทจะมีอันนี้ไข่เจียวแต่ก้องสั่งมาแก้เผ็ดนะคะเขารู้ว่าเดี๋ยวพี่ก้อยต้องเผ็ดแน่นอน <laughs> จานแรกนะคะขอประเดิมแบบไม่เผ็ดก่อนแล้วก็เมนูขายดีสุดคือกบทอดกระเทียมค่ะร้านอาหารสไตล์นี้ไม่ต้องเหนียมค่ะใช้มือเลยนี่ชิ้นประมาณนี้นะคะสับมา โหกรอบมากเลยกรอบมีรสเค็มๆนะคะ อร่อยอ่ะ ทอดกระเทียมต้องกินกับ ซอสพริกค่ะชุบแล้ว จะมีกระดูกเล็กๆนะคะ กบทอดกระเทียมของป้าจูเนี่ยคือจะหอมพริกไทยเลยแล้วก็มีรสเค็มๆแล้วก็กรอบจริงๆค่ะทั้งชิ้นเลยนะคะพอไปจิ้มซอสพริกปุ๊บอะรสซอสพริกมันไปกลบจริงๆไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วค่ะจานนี้คือนกกระทาผัดขี้เมาค่ะโอ้โหสีนี่คือแบบไม่ต้องเอาไปแต่งภาพใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะเขาแบบสดด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะจัดไปหนึ่งคำ เจอกระดูกนิดนึงโหพับป้าผัดแบบสไตล์คั่วแห้งๆนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแห้งมากอ่ะแล้วก็มันจะมีความหอมตัวพวกสมุนไพรที่ใส่มาไม่ว่าจะเป็นพริกไทยใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ชอบกินแบบเข้มข้นน่ะอันนี้คือแบบถึงใจแน่นอนบอกได้เลยแต่อันนี้มันทำราดข้าวได้ไหมตากล้อง
เออไม่รู้เหมือนกันเออ
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาพริกเลยอ่ะอันนี้คือเขาใช้นกกระทาทั้งตัวเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมคือ
ตัวครึ่งน่าจะตัวครึ่ง
หนึ่งตัวครึ่งเดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้นะคะ นี่ดู เผ็ดแล้วอะ <laughs> รู้สึกลิ้นชาๆ ความชาแบบสไตล์พริกไทยเนี่ย มันมีเสน่ห์นะมันจะไม่เหมือนกับหม่าล่า ฉ่ำอะไรชิ้นนี้ จานนี้นะคะอยากกินมากๆเลยติดอันดับเมนูขายดีของที่นี่เนื้อแดดเดียวทอดค่ะเท่าที่สังเกตดูในจานนะคะพี่ก้อยเห็นว่ามันจะมีความติดมันแทบทุกชิ้นเลย นี่นะคะ รสชาติเค็มๆมีความอร่อยไอ้ตรงช่วงติดมันมันเนี่ยค่ะเขาหั่นชิ้นมาพอดีคำนะคะมันทำให้การกินในหนึ่งคำเนี่ยค่อนข้างแบบยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยอ่ะคือต้องเคี้ยวแต่ว่าไม่ได้เหนียวแบบสู้ฟันอะไรขนาดนั้นนะคะคือกินได้สบายๆโหจานนี้อร่อยมากเดี๋ยวขอกินกับข้าวเลยดีกว่าคิดว่าน่าจะอร่อยมากๆจริงๆถ้ามีข้าวเหนียวอ่ะ ชนะ ชอบจริงๆจานนี้นะคะปลาเนื้ออ่อนราดพริกค่ะปกติอ่ะพี่ก้อยกับตากล้องเราจะชอบกินปลาทูราดพริกกันคราวนี้ลองเปลี่ยนเป็นปลาเนื้ออ่อนบ้างนะคะชิมเลยนะ ปรุงรสมาดีมากเลยครับ มันชุ่มฉ่ำมากเลยไอตัวซอสที่ราดมามันจะมีความอมเปรี้ยวอมหวานอมเค็มอมเผ็ดอ่ะ คือได้ครบหมดเลยสี่รสถูกใจชาวไทยอย่างเรามากๆมากๆเลยกินกับข้าวอร่อยแน่นอนดูดิดูหน้าตาดิ คือราดซอสมาอร่อยเลยอ่ะ คือปรุงรสซอสได้ดีมากเลยโต๊ะข้างๆกินอิ่มเช็คบิลแล้วอะเรายังไม่อิ่มเลยเรามาก่อนเขาอีกโอ้ยน้ำมันอะเอามาราดข้าวอร่อยมากเลยอะเดี๋ยวจะเอามาคลุกกับไข่เจียวกินนะคะ โอ้ยอร่อยอะ <laughs> นี่ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวดินเผาอะหม้อแตกไปแล้วนี่เลยเอาไข่เจียวมาราดซอสพริก ดีอย่างแรง ไม่แน่ใจเนอะแต่กล้องถ้าก้อยสั่งแบบว่าไข่เจียวราดพริกอย่างเงี้ยได้ไหม
ว่า <laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวไปถามป้าจู <laughs> อันนี้จานสุดท้ายแล้วนะคะต้มยำปลาคังค่ะโอ้ซดให้มันหายแบบฝืดคอนิดนึงนะจะได้กินต่อได้อีกดูดิเนื้อปลาคังอ่ะชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ รู้สึกว่าป้าจูทำราคาแบบไม่สูงเลยเนาะถามว่าทำไมขายราคานี้ป้าบอกว่าก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมาย <laughs> ดูสิ คันจมูกดุกดิกดุกดิกไปหมดแล้วเนี่ยค่ะได้กลิ่นเนี่ยเดี๋ยวซดน้ำก่อนนะคะ อุ้ยอร่อย ทำไมรสมือดีขนาดนี้ คือรสออกเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆแทบไม่ติดหวานเลยอะอร่อยจัง สุดยอด น้ำซุปป้าอร่อยมากเอาชิ้นนี้แล้วกันเนอะตากล้องไม่ใหญ่มากอะป้าหั่นมาชิ้นใหญ่มากเลยตัวมันใหญ่ไหม
เออไม่เห็นนะ
เขาจะคือเนื้อเขาจะมีมันน่ะอยู่โดยรอบๆของเขาอย่างเงี้ยค่ะกินแล้วมันรู้สึกแบบถึงรสชาติความมันน่ะตัวเนื้อปลาก็แน่นหนึบเนาะแล้วก็มีความสดมากๆเลยอะค่ะโหเด็ดมากเลยอะอันเนี้ย เผ็ดก็ดีงามชุ่มฉ่ำน้ำซุป มีความรู้สึกว่า ถ้าเราไปตั้งแคมป์กลางป่าเนี่ยนะ พาป้าจูไปด้วยถ้าจะ work ที่สุดเลยค่ะ สำหรับร้านป้าจูอาหารตามสั่งเนี่ยนะคะพี่ก้อยถือว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ถึงเครื่องถึงรสจัดจ้านมากที่สุดเท่าที่พี่ก้อยเคยกินมาเลยค่ะถ้าคนที่ชอบกินอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะพี่ก้อยว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงๆเมนูปกติของป้าจูเนี่ยเขาก็มีนะคะอย่างราดข้าวกะเพราไก่กะเพราหมูกะเพราเนื้อเนี่ยราคาที่ 50-60 บาทแต่เมนูที่ไปเกินเบอร์ที่พี่ก้อยกินวันนี้ก็มีนะคะอย่างเช่นปลาไหลเนี่ยบอกตรงๆเลยค่ะว่าไปไม่ถึงจริงๆถ้าใครเคยมากินเนี่ยมาเม้นบอกกันหน่อยนะคะว่าป้าจูทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเมนูที่พี่ก้อยสั่งมาในวันนี้นะคะพี่ก้อยว่ามันเหมาะที่จะกินเป็นกับแกล้มนะคะแต่ด้วยความที่กลัวว่ามาตอนช่วงเที่ยงๆแล้วคนจะเยอะก็เลยมากินซะเช้าเลยค่ะทีเนี้ยว้าวุ่นเลยกินไม่หมดค่ะ ทุกคนก็ได้เห็นที่ ตากล้องแล้วก็พี่ก้อยนำเสนอไปในวิดีโอทั้งหมดแล้วนะคะไม่ต้องเชื่อทุกอย่างนะคะให้ไปลองศึกษาเปรียบเทียบจากรีวิวอื่นๆดูนะคะเพราะว่าอาหารทุกจานอ่ะมันไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะให้ทุกคนชอบได้ค่ะ ขนาดมาลึกแล้วนะคะยังมีผักผลไม้ขายเลยเดี๋ยวต้องไปตำซะหน่อยนะคะขอบคุณทุกคนที่กินเป็นเพื่อนพี่ก้อยนะคะไปตามต่อกันได้ที่ Facebook Instagram TikTok Foodie Girl แล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ Lemon 8 นะคะใครที่มีร้านดีร้านเด็ดร้านเด่นในดวงใจนะคะเม้นบอกพี่ก้อยใต้ ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ก้อยจะตามไปกินนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ